ครับสำหรับคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งว่านเพชรน้อยแดงครับ หรือว่าว่านเพชรน้อยนะครับ ก็สามารถพบเจอได้ตามป่าตามเขาหรือว่า ป่าทึบทั่วไปครับสำหรับว่านชนิดนี้นะครับ ก็ยังพอมีพบเจอได้บ่อยครับสำหรับว่านเพชรน้อยครับ ครับต้นนี้ก็เป็นเพชรน้อยแดงครับ เดี๋ยวผมสิให้พี่น้อง เบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ เพราะว่าต้นนี้ดอกของเพิ่นก็ บ่มีความงามปานใดครับ เพราะว่าดอกเพิ่นแหว่งไปแล้วเนาะครับ ก็เลยอยากพี่น้องเบิ่งต้นที่ดอกเพิ่น แหว่งที่บ่แหว่งครับ ที่สมบูรณ์เนาะครับ แต่ว่าต้นนี้มันมีสีแดงที่สวยงามครับ ก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะครับ ครับนี่ก็คืออีกต้นหนึ่งครับต้นนี้ดอกของเพิ่นก็สิมีความสมบูรณ์ ได้ดีกว่าครับ ก็ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งดอกของเพิ่นครับ ครับ สำหรับว่านเพชรน้อยแดงครับก็ถือว่าเป็นว่านที่มีหลายชนิดครับ แต่ว่าหลักๆคนเฮาก็นับเอาอยู่สองชนิดครับ ก็คือ ชนิดที่เป็นใบแดงและก็ชนิดที่เป็นใบเขียวนะครับ ครับส่วนนี้ก็คือดอกของเพิ่นแล้วครับ ก็ถือว่ามีความงามนะครับสำหรับดอกของเพิ่นครับ เพิ่นก็สิ มีดอกขึ้นมา ในช่วงเวลาที่ ได้ความชุ่มชื้นครับ ก็คือช่วงฝนลง ถึกหัวของเพิ่นเนาะครับ เพิ่นก็สิมี การแทงต้น เล็กขึ้นมาครับ ก็สิมีประมาณใบหนึ่งแล้วก็สิมี การดอกขึ้นมาครับ มีกล้วยดอกตามที่พี่น้องเห็นเนาะครับ ครับลักษณะต้นของว่านเพชรน้อยครับ ก็คือคล้ายขมิ้นเนาะครับ ในตำราก็เปรียบไว้ก็คือคล้ายขมิ้นครับ แต่ว่าต้น และใบ ของเพิ่นก็สิเล็กกว่าครับ แล้วก็ มีความยาว พอสมควรนะครับ มีทั้งชนิดใบเขียวแล้วก็ชนิดใบแดงครับ หรือว่า ต้นแดงใบแดงครับ หรือว่าชนิดทองใบเขียวหรือว่า กลางใบริมใบดำก็มีครับ ซึ่งก็แตกต่างกันไปนะครับ แต่ละชนิดครับ ครับลักษณะหัวก็สิมีลักษณะหัวกลมเล็กครับ เนื้อในหัวก็สิมี สีคล้ายกับหัวข่าครับ หรือว่าสีน้ำตาลอมแดงนะครับ หัวของเพิ่นก็สิออกติดกันเป็นพืชครับ เป็นจำนวนหลายหัวเนาะครับ ในกอหนึ่งครับ ครับช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เพิ่นออกดอกครับสำหรับดอกของเพิ่นนะครับ ครับนี่ก็คือส่วนที่ผมขุดนะครับ เพื่อให้พี่น้องได้เห็นชัดเจนครับ ครับสำหรับดอกของเพิ่นครับ ดอกของเพิ่นก็สิมี ขึ้นมาจากบริเวณกล้วยดอกของเพิ่นล่ะครับ ดอกหนึ่งก็สิบานเพียง วันเดียวก็สิยุบโตลงไปเนาะครับ แล้วก็สิมีดอกไม้แท่งขึ้นมาครับ ก็คือดอกละ เพียงหนึ่งมือครับสำหรับดอกของเพิ่นสิบานได้เนาะครับ ก็ถือว่ามีกลิ่นหอมครับสำหรับดอกชนิดนี้ครับ ครับนี่ก็คือส่วนหัวของเพิ่นครับ พี่น้องก็คงสังเกตเห็นลักษณะส่วนต่างๆของเพิ่นเนาะครับ คนโบราณเพิ่นก็สินำไปใส่เกี่ยวกับด้านคงกระพันชาตรีหรือว่าแคล้วคลาดปลอดภัยครับ กันเขี้ยวงาทุกชนิดเนาะครับ โดยนำหัวของว่านนะครับพกติดตัวเวลาเดินทางครับ การปลูกก็คือให้ปลูกวันพฤหัสบดีครับ ในช่วงค้างคืนของเดือนเนาะครับ เวลาเรารดน้ำก็ให้เสกด้วยคาถานะโมพุทธายะสามจบเสมอครับ เพื่อความเป็นมงคลของคุณความเชื่อครับ ครับก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับสำหรับคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องเบิ่งไว้เพียงแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ